สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาเปลี่ยน เอ่อ oppo a ห้า s เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้นะคะนะ oppo a ห้า s นะคะ เปลี่ยนหน้าจอนะคะ เราก็สั่งจอมาแล้วเนาะเทสจอแล้วว่าใส่ได้เนาะค่ะ นี่นะคะ ประกอบจอกันค่ะ ใส่แพจอนะคะ กดดู ประมาณได้นะคะ ใส่แพจอเรียบร้อยนะคะเนาะ ใส่แผ่น รอง แบตนะคะ วางแบตเรียบร้อย ใส่แพนะคะ ใส่แพ แบตค่ะ โอเคใส่แบตเรียบร้อยใส่แบตเรียบร้อยอ่ามาลองเทสหน้าจอเปิดหน้าจอดูค่ะ ติดไหม อ่าขึ้นเขียวค่ะ มันจะขึ้นแบบว่าเห็นไหมคะตรงนี้ อ่า ขึ้นว่า เมตาโหมดนะคะขึ้นแบบนี้ หน้าจอเปิดได้นะคะเนาะแต่ขึ้นว่า เมตาโหมดนะคะเนาะ นี่ เห็นไหม เมตาโหมดนะคะเนาะให้กดที่ ปุ่มเปิดนะคะนี่ ให้กดตัวนี้นะคะ กับ ตัว กับตัว เพิ่มเสียงนะคะปุ่มปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้นะคะ จนกว่า จะมีสัญญาณแบบ เนี่ยให้เหมือนเหมือนมันเปิดเครื่องใหม่นะคะค่อยปล่อยออกนะคะ ถ้า เราเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะคะ ถ้าขึ้นแบบ Meta Mode นะคะเนาะ อยู่ที่ข้างๆมุมเนี้ย ก็ให้กดปุ่ม power กับปุ่ม เพิ่มเสียงนะคะ ค้างไว้สัก สี่สิบ วิ หรือว่าจนกว่ามันจะมีแบบว่า เอ่อ เสียงสั่นนะคะ สัญญาณที่มือแบบ ตืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันขึ้น ก็มาใช้งานได้เนาะค่ะเนาะ นี่ โอเค ปิดฝาหลังค่ะทีนี้ เขาจะมีฝาหลังอีกชั้นหนึ่งนี่นะคะเนาะ ขันน็อตนะคะ ตัวนี้เขาจะมีแผ่นสแกนข้างหลังค่ะ สแกนลายนิ้วมือข้างหลังนะคะ ใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราขันฝาก่อน ขันน็อตก่อนนะคะ ขันน็อตทุกตัวเรียบร้อย เราก็จะมาใส่แผ่นสแกนกันนะคะ ตัวล็อกแผ่นสแกน ต้องขออภัยด้วยนะคะ อยู่ใกล้อู่ค่ะ อู่ซ่อมรถ อาจจะมีเสียงดังไปบ้าง โอเคค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย ทากาวหน้าจอฮะ เรามาทากาวหน้าจอกันนะคะ เขาจะมีหัวกาวมาให้แบบนี้ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ตามร่องของ ของเนี่ยให้มันลงร่องนะคะ ทากาวเรียบร้อยหน้าจอนะคะนะ ก็เอายางรัดไว้ ต่อไปก็ ฝาหลังค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยางรัดไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง ประกอบซิม ประกอบซิมให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์